ขนมปังก้อนเมฆในหม้อทอดลมร้อนค่ะ วิธีการทำง่ายมากๆเลยนะ ก็ในส่วนของตัวขนมปังนะคะ กบใช้ไข่ขาวนะ เราก็แยกไข่ขาวกับไข่แดง อย่าให้มีเศษไข่แดงติดเลยนะ ไข่ขาวล้วนๆ ไม่งั้นเดี๋ยวตีไม่ขึ้นนะคะ พอตีขึ้นไปได้ สักประมาณได้ฟองอ่อนๆปุ๊บนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลนะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนิดนึง เขาจะได้ ให้ตัวแล้วก็คงตัวอยู่นะคะ น้ำตาลกบจะใช้แค่ ยี่สิบ กรัมนะ เพราะเรากบจะราดไอซิ่ง แต่ถ้าสมมติใครไม่ราดไอซิ่งข้างบนเนี่ย สัก สามสิบ กรัมก็ดีนะ ใส่ ยี่สิบ กรัม เอ่อ แป้งข้าวโพดแค่ สิบ กรัม แค่ให้เขา ไม่ยุบตัวนะคะ ตีตีตีเข้าไปจนตั้งยอดแข็งเลยนะ หยดสีฟ้าไปนิดนึง ตีต่ออีกหน่อยให้สีคนไปทั่วๆนะคะ เสร็จแล้วนะ เราก็เอาในหม้อทอดร้อนเนี่ยจะมีชามอยู่ใบหนึ่ง เราเอากระดาษ อ่ารองอบเนี่ยกรุไว้นะคะ พอกรุเสร็จ นะ ตั้งไฟ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะคะ ยี่สิบห้า นาที ติ้ง เสร็จแล้วนะ พอเสร็จออกมาพักให้เขาเย็นตัวนิดนึง ในส่วนของไอซิ่งนะคะ กบใช้น้ำตาลไอซิ่งกับน้ำร้อน คนเข้าด้วยกันนะ กบอยากให้สีมันตัดนิดนึงเลยหยดสีขาวเจลไปหน่อย ให้ให้ขาวๆเยอะๆ ใจจริงอ่ะ อยากได้เกล็ดน้ำตาลรูปดาว แต่หาไม่ได้ ที่บ้านมีแต่เกล็ดน้ำตาลตัวนี้ก็ไม่เป็นไร เอาน่ารักน่ารักไว้ก่อน นะคะ เอ่อ รอให้ไอซิ่งเนี่ยแข็งตัว แล้วก็โรยเกล็ดน้ำตาลลงไป นะ ชิม มีชิ้นเดียว นะ น่ารักไหม จีบฟ้า คำใหญ่ไป มันจะฟู นุ่ม นะคะ แล้วก็หวานด้วยไอซิ่งอ่อนๆ เด็กๆน่าจะชอบนะ สีมันปุ้งปิ๊งมากเลยอะ ผู้ใหญ่ยังชอบเลย ทำง่ายๆนะ